More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds.
สายรักสุขภาพค่ะเป็นไงบ้าง
เออ สาว healthy
ใช่ค่ะ ก็อันนี้เป็นแบรนด์ผักนะคะที่ import มาค่ะ คือเบลอะเป็นคือหลังๆมาเองค่ะที่เพิ่งเป็นแบบสาวกทานผักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะหาผักอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรแบบเรารู้สึกมั่นใจว่าสะอาดปลอดภัยแถมรสชาติดีก็ได้ผักไฮโดรโปนิกอันนี้ค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเราสบายใจที่สามารถทานแบบสดแบบเปิดออกมาจากกล่องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนเบลบอกว่าไม่ค่อยทานผักอะไรที่ทำให้เราเปิดใจ
ทานผักยาก
เบลอะทานผักไม่เก่งเลยต้องเอาไปต้มหรือเอาไปแบบเปลี่ยนรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเนี่ยแหละมายุคหลังๆที่รสชาติผักที่มันทานง่ายขึ้นแบบไม่ค่อยมีเรื่องของความขมแล้วก็มั่นใจในเรื่องแบบความสะอาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นด้วยค่ะ
อ่า อื อันนี้
กับเห็นผลกับตัวเองด้วยว่าแบบเหมือนพอเราใส่ใจเรื่องอาหารการกินหรือว่าทานผักมากขึ้นมันก็ได้แบบได้องค์รวมแบบทั้งหมดอะค่ะ
อืมแม้
เพราะยังไงผักก็ยังมีประโยชน์กับสุขภาพเราเนาะ
ใช่ค่ะเบลว่าเป็นอะไรที่เหมือน ถ้าสามารถทำได้ก็ควรจะทานทุกมื้อเลยค่ะ
แม้จะ import มาแต่ราคาก็จับต้องได้
ตอนแรกก็<chuckles> ไม่ทราบไงคะเพราะว่าแบบเห็นว่าเป็นผัก import นึกว่าจะเป็นเกรดพรีเมียมที่ราคาแบบสูงขึ้นมาหน่อยแต่เมื่อกี้คือแบบหันไปมองกับแม็กซี่แบบเฮ้ยถูกแบบราคาไม่แพงเลยคือสำหรับถ้าใครอยากจะกินสลัดง่ายๆแบบไม่ต้องใช้กระบวนการในการแบบเตรียมอะไรนานอย่างเช่นเบลที่ไม่ค่อยมีเวลาก็อันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ
เออ อืม
ค่ะเชิญชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งอะไรกันได้เลย
ฝากสักหน่อยเออ
ค่ะก็มีกูเม่หลายสาขาเลยค่ะยังไงก็ใครที่แวะเวียนมาก็สามารถถ้าเห็นอันนี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะเจ้าของเขาเคลมแบบปลอดภัย100%
จ้า
เอออ่ะอัปเดตหน่อยเดือนวันแม่พาคุณแม่ออกกำลังกายเลย
<laughs> ค่ะก็คือลงต้นรับความจริงแล้วแอบบอกว่าแบบเป็นรูปที่เก็บมาแบบแป๊บหนึ่งเพราะว่าตั้งใจว่าแบบจะเก็บไว้ลง
อ่า
เดือนของ
อือหือ
วันแม่เนี่ยแหละค่ะ
อืมซึ่งจริงๆคุณแม่เราสายออกกำลังกายด้วยไหมคะเออ
เป็นสาย healthy อยู่แล้วไหมคะ
คือเมื่อก่อนจะไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไรค่ะจนแบบคุณหมอ <chuckles> แบบกระซิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณแม่คือพื้นฐานเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วตอนแรกก็เริ่มจากโยคะตอนนี้ก็เริ่มมาปีนป่ายห้อยโหนเหมือนกันแล้วค่ะ
ค่ะ เออเป็นไงคุณแม่ชอบไหมคะ
เออเริ่มแล้วค่ะท่ายากเลย
ชอบชอบค่ะคือเหมือนการเล่น Pilates มันทำให้เหมือนตัวเราได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นอยู่กับลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออหลายคนก็ว้าวนะเพราะว่าคุณแม่มาแบบออกกำลังกายกับเบลแบบว่าเป็นแบบ feel นี้
ก็คือเหมือนลงไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยค่ะเพราะว่าคือการออกกำลังกายรูปแบบเนี้ยคือเขาปรับมาจากเครื่องกายภาพซึ่งมันจะแบบค่อนข้างปลอดภัยกับผู้ใหญ่ด้วยหรือว่าใครที่บาดเจ็บก็ยังสามารถเล่นด้วยได้เพราะว่าเขาแบบแยกส่วนในการออกกำลังกาย
อืม
คุณแม่เริ่มติดใจการออกกำลังกายแล้วหรือยังคะ
ก็ทุกวันค่ะเดินลู่ทุกวัน
เออ เออ
มีเพื่อนไปออกกำลังกายได้ด้วยเลยใช่ไหมเบล
ใช่แล้วก็พยายามจะชักชวนกันไปคือเดี๋ยวนี้เวลาจองคิวครูก็แบบเออ2คนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเออ
อย่างเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่ด้วยเราก็สายเปย์ด้วยปีนี้จะเปย์อะไรให้คุณแม่ดีคะ
วาง
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจว่าน่าจะแบบพาไปฟังธรรม
อ่า
เหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างงี้เพราะว่ารู้สึกว่าคือเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะจะแบบบอกว่าเบลเป็นคนแบบพาแม่เข้าวงการนี้ค่ะวงการแบบเหมือนฟังธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงในแง่ที่แบบเหมือนเขาจัดการอารมณ์ตัวเองดีขึ้นรู้เขาเรียกมีสติรู้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นของขวัญที่ดีให้กับแม่
เออ อืม ซึ่งแม่จะมีแผนทำบุญใหญ่
ก็ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะชอบ
เออ จะมีแผนทำบุญใหญ่อะไรอย่างงี้ไหมคะเห็นปกติมันเป็นสายบุญอะไร
อ๋อค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้เลย ปีนี้ไปทำกฐินไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะ
เออค่ะ
วัดที่ญี่ปุ่นค่ะ
อ่าทำไมถึงเป็นวัดที่ญี่ปุ่น
อ่า เป็น จากของทางวัดบวรเนี่ยแหละค่ะไปสร้างวัดสาขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนาโกย่าค่ะแล้วก็ปีนี้เบลเป็นเจ้าภาพค่ะกฐินสำหรับการสร้างวัดที่ญี่ปุ่นอีก
ค่ะ อืม
อันนี้เมื่อไหร่ยังไงคะ
จะไปเมื่อไหร่ยังไงคะ
ประมาณเดือน11ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนก็มาร่วมบุญได้นะคะร่วมบุญโกอินเตอร์ค่ะ
อ่า
เหมือนแบบว่าเรา advance ไปเรื่อยๆเนาะแบบว่าขั้นกว่าเนาะ
จริงค่ะจริงเลยคือเบลประมาณว่าเบลมีโอกาสได้ไปแบบหลายๆวัดแล้วก็เหมือนพอคนเริ่มเห็นว่าเราทำตรงนี้บ่อยๆก็ชวนเราไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบ
เออ
วัดต่างๆก็จะมาบอกบุญอะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ดีค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ
อืมขออนุญาตถามชวนคุณชวินไปด้วยไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้ชวนค่ะ
เออ
ค่ะยังไม่ได้บอกค่ะ
แต่ก็น่าจะได้ร่วมบุญกันอยู่แล้วเนาะ
ทริปบุญเขาก็ไม่น่าพลาดเนาะ
ก็ได้ร่วมบุญด้วยค่ะใช่แต่ไม่รู้ว่าแบบจะได้ไปหรือเปล่า
เออ เออเพราะได้งานเขาอาจจะไม่ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าบอกล่วงหน้าก็อาจจะล็อกคิวได้
เออ
เออ
ก็ต้องบอกแล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูเนาะ
เออเออ
อืม ค่ะ
แต่คือในประเทศไทยก็ยังแบบว่าทำบุญต่อเนื่องเหมือนกัน
ยังมีไหมทริป
ใช่ค่ะก็ยังมีค่ะก็มีโปรเจกต์ที่เหมือนเป็นทั้งพี่พลอยเป็นหัวเรือบ้างเบลเป็นหัวเรือบ้างแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าคือใกล้ชิดกับ เรื่องศาสนากันทั้งคู่อยู่แล้วด้วยอินอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ขอย้อนเรื่องคุณวันแม่นิดนึงเพราะอย่างหลายคนจะคาดหวังว่าแบบจะต้องมีเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ กระเป๋าแบบ
อ๋อ
ที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบยังไงดีบ้าง
คือเหมือนก่อนหน้าเนี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรเราก็อยากจะเหมือนตอบแทนคุณแม่ในเขาเรียกว่าอะไรมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบสิ่งของหรือแบบสิ่งชิ้นใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ
อืม
แต่ว่าเราแค่อยากให้เหมือนเขามีภาพจำว่าเออแบบปีนี้ได้อันนี้อันนี้แต่ว่าพอตอนหลังๆมาแล้วแม่ก็เริ่มจะไม่อินของแล้วแบบเออไม่ต้องซื้อแล้วมีหมดทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจะพาว่าที่ลูกเขยไป
ฮะอะไรนะคะ
เออ
อาจจะมีแบบ
ไปทานคงทานข้าวอะไรอย่างงี้
นัดทานข้าวไหมคะ
ยังไม่ได้ plan เลยอันนี้พูดจริงๆค่ะ
อ่าฮะ
เออแต่ถ้ามีก็อาจจะได้เห็นภาพกันอย่างนี้ไหม
ขอคิดดูก่อน <laughs> ค่ะ
<laughs> อาจจะแบบ private เงี้ยเหรอ
เออ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะได้เจอหรือเปล่า
อืมจริงๆวันแม่นี้คือคิวว่างไหมคะหรือว่าทำงาน
ก็ ที่จริงไม่มีงานค่ะก็ล็อกเอาไว้ว่าพาคุณแม่ไปฟังธรรม
อ่า
ค่ะ
อีกอย่าง
เออ
อ่ะละครกับเจมส์ค่ะ
ละคร
ค่ะตอนนี้ถ่ายทำกันไปอย่างเยอะมากแล้วค่ะ
บอกว่าเห็นบอกว่า
ก็ประมาณแบบ 20% up แล้วค่ะ
อืม
สนุกสนานดีได้ทำอะไรเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าคุณคำดวงเขาจะเก่งขนาดนี้ค่ะ
เออเขาเจมส์เขาบอกว่าเจอหน้ากันก็คือแบบมองตารู้ใจเลยว่าจะเล่นมุกอะไร
คือตอนนี้เป็นแบบนั้นแต่ตอนแรกคือหลุดขำมากเพราะว่าเบลกับเจมไม่เคยเล่น comedy ด้วยกันและไอเราก็เต็มที่เราก็ไม่คิดว่าเจมจะแบบมีมุมที่เต็มที่ขนาดนี้มันแบบเบลไม่เคยหลุดขำในละครแบบบ่อยขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
อืม
จนแบบมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
เออมันยังไงบ้างมันเหมือนว่าทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วมาพรั่งพรูใส่กัน
ปล่อยของมันเหรอ
ใช่เลยเป็นแบบนั้นเลยค่ะเหมือนทุกคนมีของที่แบบอยากจะปล่อยออกระบายออกแล้วเจมบอกว่าเจมไม่เคยเล่น
งี้ไหม
comedy มาเลยมาด้วยเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนคนเก็บกดที่แบบพอมีโอกาสแล้วแบบอยากจะเอาออกมาค่ะ
เอาง่ายว่าแก๊งนักแสดงยังขำขนาดนี้คนดูจะขนาดไหน
สนุกมากๆเลยค่ะทุกคนแบบต้องพยายามขำให้เสร็จตอนซ้อม
เออ
อืม
เพื่อแบบตอนจริงจะได้ไม่ถูก cut ค่ะ
เออไม่หลุดเออซึ่งทำได้ไหมคะ
ค่ะก็ ไม่ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้าง
หลุดตลอด
เอ
ค่ะ
เออ
อ
ก็ยังไงฝากรอ
เออ
รอชม
เชียร์ด้วยนะคะเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
อ่า
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ